นี่เลยอ่ะอ่ะแพรจะพามาดูไฮไลท์ของวันนี้นะคะ นั่นก็คือ คันนี้นั่นเองค่ะ เป็นการตกแต่งชุดแต่ง widebody นะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะเป็นพิเศษนั่นก็คือชุดแต่ง widebody แบบไฟใหม่เลยค่ะ เป็นไฟแบบ body kit เลย สังเกตได้ว่าตัวนี้น้องแพรเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะคะ จะไม่เหมือน widebody ธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีไฟที่เหมือน body kit คืออย่างนี้เลย เป็นไฟห้าดวงเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้เรียกได้ว่าเห็นไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อ้าว เปิดไฟแล้วนี่ อ่ะ น้องแพรถอยซูมให้ สวยมาก เท่มาก เห็นไหมคะ ด้านล่างที่เป็นกันชนด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากๆเลย เท่มากเลย ตัว widebody นะคะ กว้างออกมาจากตัวรถแบบนี้เลยนะ น้องแพรทาบมือให้ดู เอ่อ เปรียบเสมือนตัวโคมเดิมเขานะคะ จะอยู่ประมาณไฟนะ เนี่ยประมาณหนึ่งฝ่ามือได้เลยนะคะ เนี่ย กว้างออกมาจากตัวรถ เห็นไหมคะ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนไฟให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นไฟ Mustang เต็มระบบเลย นี่นะคะทำไฟให้นี่ค่ะ เป็นไฟ Mustang เต็มระบบเลยนะคะ มีครีบฉลาม นี่ครีบฉลามสามครีบนะ แล้วก็ไฟลูกแก้ว ไฟ Daytime Running Light นะคะ นี่เลย กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ โดดเด่นมากๆ คันนี้นะคะ ยกสูงสองนิ้วค่ะ ช่วงล่างยกสูงสองนิ้ว แล้วก็ล้อโตๆแบบนี้เลย สไตล์ American style เลยค่ะ แล้วก็กำลังยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ล้อแม็กยางก็สวยนะ คันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ออฟเซ็ตลึกเลย เป็นออฟเซ็ตศูนย์ แต่ว่าใช้ยางที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้หน้ายางใหญ่ๆ เป็นยางมัดนะคะ ยาง mud terrain ด้านข้างก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าน้องแพรจัดแต่งรถให้คุณลูกค้าอยู่นะคะ อ่ะ คราวนี้ อันนี้คือชุดแต่ง widebody ที่เป็นกันชนหน้าแบบสไตล์ body kit นะคะ จะมีไฟด้านล่างห้าดวงนะ น้องแพรพามาดูอีกส่วนหนึ่ง คันนี้เห็นว่าคล้ายๆกันเลยนะคะ จะเป็นชุดแต่ง widebody เหมือนกัน แต่ว่าเป็นกันชนหน้าสไตล์ RAPTOR นั่นเองค่ะ อ่ะ น้องแพรผ่านเร็วๆ อันนี้เป็นชุดแต่ง widebody กันชนหน้า RAPTOR อันนี้ชุดแต่ง widebody กันชนหน้าแบบ body kit นะคะ เรียกได้ว่าเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าแบบว่ามีความเท่ได้เหมือนกันอยู่ที่สไตล์ความชอบของแต่ละท่านด้วยนะคะ เฮ้ยแต่น้องแพรชอบนะ <laughs> เท่อะอยู่ที่อยู่ที่ความชอบของพี่ๆแต่ละท่านด้วย อ่ะอันนี้ความกว้างของ body ของเรา นะคะ นี่เลย สวยมาก แต่คันนี้เป็นล้อโตแบบ ออฟเซ็ตลึกนะคะ ลึก สี่สิบสี่ เป็น ออฟเซ็ต ลบ สี่สิบสี่ อ่า เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวแพรพามาดูมุมนี้ จะเห็นได้ชัดเลย นี่ คันนี้นะคะ ขออนุญาตนิดนึง คันนี้เป็น widebody แบบหน้า RAPTOR ส่วนคันนู้นนะคะ คันนู้น จะเป็น widebody หน้า body kit นะคะ เป็นกันชนหน้าแบบไฟ body kit เลย เท่มากๆ สองแบบสองสไตล์เลย โอเคค่ะ อันนี้น้องแพรมาพามาชมเบื้องต้นนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบก็ สามารถแจ้งความต้องการได้เลยนะคะ แบบนี้เลย โอเค พามาดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันอื่นต่อนะคะ อันนี้เป็นด้านท้ายกำลังประกอบร่างอยู่นะคะ ท้าย โอเคค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวน้องแพรพาไปชมรุ่นอื่นๆ วันอื่นๆต่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
หายแล้วหายอะไรบ้างวะเนี่ย นี่แล้วติดไปปักก่อนนี่แหละ